ความเสียไงแต่เขากับบ้านได้นิ่งดูไหนเขาจะไปหารับจ้างรับใบน้ำบัตรน้ำซอยมาซอยสูใส่หนีอยู่เขาจะไปรับจ้างตัดอ้อยไปโหลเขาย่าม
หยุ ด
เออ นี่ละแฮงบ่ไปใสนี่ เลาะตะบาน
โย่
ว้ายยี่จำเนียนมันลอยไปตายานแต่สีตะเบิง
เมื่อวาน
ว้าย
มึงเป็นอีหยังงามตา พ่อแม่ว่าเป็นหยังจังบ่เอาหูใส่เว่าออกมาได้จังไดว่าเป็นห่วงลูกน้อยคือกูนี่บ่แม่นคน
ยังแต่แม่
กูนี่แม่ใหญ่มัน อันนี้ก็พ่อใหญ่มัน แล้วอันความคิดโง่ๆแบบเนี้ย
แม่
มันมีแต่สิทุกข์ไปนา มึงหูบ่ครอบครัวของเฮานี่มันทุกข์มันยากตอนนี้พ่อกับแม่เป็นหนี้อยู่400,000 500,000แล้วกูสิเอาใส่มาใส่เขา
แม่ ใหญ่งามตาไปเถอะแม่ งามตาเป็นห่วงลูกอีหลีได้แม่
โอ้ยมึงสิมาห่วงลูกยังอยู่นี่ให้ซุ่มแพ้กับมิแต่ผู้เฒ่าโตเลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้
มึงสิเป็นห่วงมันหยังกระดอแท้ตั้งแต่มึงกูก็ยังเลี้ยงมันไงแล้วเป็นหยังหลานสองคนน่ะกูสิเลี้ยงมันไงฮะ
โอ้ยยายจำเนียน เจ้าก็ได้เนาะแม่ ค่อยๆเว้าค่อยๆจ๋าแน่เบิ่งมันไห้มันห้องน้ำตาย่อยน้ำตายังอยู่จะบ่ได้โตนว่าตินั่น
เอากูบอกซื่อๆมึงสิเฮ็ดหยัง
โคตรว่าในแหวว
เจ้าสิมาไห้มาดามาบังคับน้องมันจะคักยังแหน่แท้ คันมันมาอยากไปก็มันอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันจะได้เป็นหยัง นั่นล่ะ
แมนอยู่ดอกแม่ใจเย็นๆแน่ลิโตน้องมัน
เบิ่ง
คันแม่นว่าน้องมันว่าไปสมโอก็อย่าแหววก็สิไปเองดอก
พูนเถียงซอยกันดีคือลูกเจ้าน่ะ
สูบ่ต้องมาเว้าเลยกูเซสูไปน้ำกันเหมือนสุคนนี่ละ
ลูกเล่านี่เด้แม่
เอาลูกมากูกะสิเลี้ยง มันสิเป็นอีหยัง
ผัวกับท่านมีอยู่ยังสิไปให้เฮ็ดงานอยู่
อุ้ยบ่ต้องมาเว้าดิอีสมโอมึงเป็นเอื้อยไงนั่นแทนหูสูหาเอาผัวรวยๆมาเลี้ยงกูอันนี้บ่อีหยังบ่เป็นแต่สแตก สู้ผู้ชายคือกันแดกเขาแล้วก็ขี่รถอ้อมบ้าน มาสั่งซาดอีหยัง อุ้ยกูมาสูเนี่ยเว้าแล้วนี่ก็ได้อีงามตา ตอนนี้พ่อกับแม่เป็นหนี้400,000 500,000ถ้าเมื่อใดเขาเอาตำรวจมาจับกูก็พอมึงเข้าคุก กูสิถือว่าเป็นความผิดของมึงมึงมันบ่อยากซอยกูมันอีบ่ดีไง
โอ้ย
เอาละเอาละเอาละ
จอง อีจอง
คาดหวังกับมึงหลายๆนะ
มึงพากูมาถึงเฮือนมาดิคือแดกกันมาเลงเปงแปงอยู่เถอะ
อ้าวพอถือจะได้โทรศัพท์กูจับ CPR มาเงินหลังนี่ล่ะ
GPS
เอา CPR ไม่หยังสั่น
แนวปั๊มหัวใจมึงตัวนั้นน่ะ
สบอ
เออเบิ่ง
มึงเอิญมึงดูเราอยู่เฮือนบ่
ว้ายวินนี่
หารับจ้างน้ำบ้านเฮาเลยดอกแม่
ว้ายตุนใส่สุดกับเหียนอม
มันบ่พอกันยังวะ
มันก็ออกมาได้ฮะนี่มาจากขั้วเขาหน่วยไหนคะ
มาบอกอีกให้หยัง ของคืนแล้วได้นั่นฮะ
อีนั่นว่ามึงคือตุนใส่สูตร
จังไหนจะมาแก้กูคือจัง
มึงก็เว้าเรื่อง
แก้ท่วงกูว่าเอื้องใส่สุดบ่บอกเจ้าของแต่งตัว
เอา
คือหยังมึงว่า
คนตัวสั่น
กว่ามันงูสิงใส่วิกอีปอบ แน่ว่าสัตว์เอ้ยใหญ่กูเลย
มึงก็เว้ยแห้งแขก
ขอโทษค่ะฉันว่าเป็นคนฉันขอโทษหลายๆค่ะมิถุลาอย่างค่ะ
สุดแสนจะบรรยาย อันแม่นเฮือนพอยายจำน้องกับแม่ยายจำเนียนบ่นี่
เอาแมนอยู่ตัวละค่ะ
เท่า ผู้ใดมาเอิ้นหาเฮาอยู่หน้าบ้านเท่า
พัดอยู่เฮือนบ่
อยู่มัดซุ่มเลยค่ะ
ผู้ใดมาเอิ้นหาอยู่หน้าบ้าน
อยู่เบิดเป็นบ่
ค่ะ
ผู้ใดก็สร้างไม่ยังขอให้ศูนย์ให้ลูกอยู่เนี่ย
พอยายจำน้องแม่ยายจำเนียนออกมาหาแน่นอน
ว่าแม่นเจ้านี่ที่ไปเว้าน้ำเพิ่นมาเจ้า
อีหยังก็เท่า
ว่า
เอาแขก
เจ้า
จำนง
ไปไทยแม่
นี้
ว้ายมันอีหลีบ่
ฮัลโหล
ไม่ใช่จำเนียน
อุ้ยบ่แม่นตัวละเท่า เจสาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตายแล้วนี่เตียเนียนเกษานะคะ
เจสาตัว
อุ้ยหวัดดีค่ะเจเอาเนียน
ฮะ
เศรษฐีตินี่
เออ
เศรษฐีเนี่ยก็เป็นกึกมือคือคนภาษาหัวแท้ ป้าดคนรวยอย่างมากี่ไร่คักแน่แท้
แซว นี่ล่ะค่ะเศรษฐีชุบแพ้ก็เห็นแกกแวกจักซี่ล่ะค่ะ
ฉันบอกกับน้องฉันเธอคือได้ยิน
ได้ยินล่ะค่ะบ่คือเมืองค่ะ ทักผู้ให้ทั้งบ่สดใสล่ะเห็นอยู่กูวิวอยู่
ค่ะ
บอกสวาเนี่ย
คนผู้งาม
นี่
ค่ะ
ใส่ล่ะคนการคนงานมาสิฝากเก็บเห็ดงานล่ะเจ๊อยากเห็นแน่
โอ้ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนี่ดิชุดสีม่วงนี่นะ
ผู้ใดล่ะสา
ใส่
ลูก งามตา
เอิญมาเบิ่งหน้าเบิ่งก็
ใส่เดี๋ยวนี้
โอ้ยอีงามตา
น่ะค่ะ
โอ้ยแม่
ว้าย อยากอายแขกอยากอายพี่น้องชุมแพเนี่ย
ไม่ใช่นี่ก็ได้เนาะ
ดอกหดเผามึง
แขกมากกันยังไงอยู่
เสื้อสีม่วงแม่นบ่นี่
นี่ละจ้า
อีจง
ปาดอีสา นี่ล่ะเพิ่นว่าสร้างเผือกในป่าใหญ่
กูบอกเลยนะข้าได้อีนี่ไปเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารของเจนะ เฮาเฮ็ดเงินบ่ต่ำก็เดือนละ 2-3 แสนแท้แน่นอน
โตเงินโตทองกับว่าได้เมื่อหาวิธีตัววิธีต้มหลอกลวงเอาให้ได้นะ อีหยังค่ะ
พวกเจ้าสองคนเนี่ยเป็นมิจฉาชีพเป็นราคาสิมาหลอกมาต้มครอบครัวพวกฉันเป็นราคา
โอ้ย อันที่ว่าต้มนี่ อากาศมันหนาวฉันว่าสิต้มน้ำอาบสนอกค่ะ
อ๋อ
อันว่าตั๋วนี่ฉันจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้ลูกสาวพวกเจ้าทั้งหลายนี่ไปเห็นงานน้ำฉันกรุงเทพสนอกค่ะ
ไปขี่รถตัว
จ้าคุณยุวดีศรีรัตนา
คนนอกเขาคุยกัน
เออ
คนในละมาเสือกอิสัตว์นี่
แต่
ได้กูเนี่ย
วุ่นวายค่ะนี่ไม่ใช่จำเนียนคอยเห็นหน้าลูกสาวเจ้าแล้ว
ค่ะ จ้า
สวยๆแบบนี้คัดไปเห็นงานอยู่ร้านอาหารของเจนะเจการันตีได้เลยว่าคืนหนึ่งนี่ได้ติปว่าต่ำกว่า 4-5 หมื่นนะคะเจการันตีได้เลย
อีหลีตีปอด
อันนี้แค่ติปนะคะ
อาเท่า
ค่ะ
คันได้เมื่อละหลายป่านนี้เฮาเบิดหนี้แท้แน่นอนเท่า
แม่นอีหลีเท่า
วันแต่พักกันเตรียมสิ่งเตรียมของแล้วไปคันโมเจ้าว่าเตรียมสิ่ง
เจคะโอ้ยคนที่ลูกว่ามาแล้วก็ได้ให้เจเสพวกฉันเนี่ยแต่งกระเป๋าเสียผ้าขึ้นรถตู้ไปน้ำเจมือนี้เลยติค่ะ
เมื่อเข้าใจยังผิดบ่นี่
เข้าใจผิดอย่างค่ะ
กูหาคนไปเฮ็ดงานกูบ่ได้หาคนไปตายเสลานกูเด้
เอาเนียนเมื่อเย่สองคนบ่ได้ไปกรุงเทพน้ำเจสาเต
บ่เอาสูสองตัวค่ะ
เจ้าบ่ได้ไป
ลา
บ่ได้ไป
เด้เดี๋ยวนี้
ปนันว่าเขาต้องการแตาผู้ดีๆงามๆเพิ่นว่า
เอาข่อยก็เว้าถือกตัว
เขาต้องการคนหน้าตาดี หน้าคือขี่จะมึงผู้ใดเสียวอยู่หัน
นั่น
เอาแจ็คซี่ คัดเจ้าขึ้นว่าเจ้าเสียเอาลูกสาวไปเห็นงานน้ำเจอีหลี เดี๋ยวเจไข่อีจงอ่างนี่
สวัสดีค่ะ
ล่ารับเด็กๆไปคือรถตู้เดี๋ยวเจจะแฟ้วคือไปบนรถตู้กันเพราะว่าเจต้องได้ไปโอนเงินให้กับน้องๆมือขึ้นคนละ7-8 หมื่นนะคะเร็วๆนะขั้นมือเจ้าเฮ็ดไปได้ เดี๋ยวค่อยใส่เบิกจาก100,000แฟ้วๆเลยนะคะ
น้ำตาลูก เห็นบ่น่ะเจสามาเอาคนงานแล้วอย่าให้เพิ่นเสียเวลาไปแต่งเครื่องแต่งของไป
งามตาบ่ไปบ่ได้บ่พอ
บ่ไปบ่ได้ลูกสุดพอสิเบิ่งให้บ่ให้ยาก
ว้ายไอ้น้องเกิดเรื่องง่ายเรื่องโตแล้ว
เรื่องไหนอีก
พี่น้องเจ้ามา
พี่น้องทางไหน
ทางหลังตัวข่อย
เอา
เจ้านี้
หันมาจากทางกำ กับนั้นเปียดผูกเงินหลาย ใส่จนตายบ่มีเหมือนจนว่าคนได้ไปกู ไปเยี่ยมดูเป็นเฮือนนี่เยี่ยมไล่ปีดอกพอทรง มาหอดเฮือนพอจำนงแม่จำเนียนโจกเจขาย ฟังดูเท่าแม่นเรื่องใด ถามว่า
อยากน้ำส้มเยื่มบ่ใส ดอกเบี้ยไหลมาหลายปี แม่มานี้มาทวงถามอยากนำเงินเจ้าของนั้น พี่กำนันไอ้นังนาเป็นพันยาต้องออกก่อน ตอนนี้มาออดแล้วเสียงแซวเว้าจมดากัน พอแต่ว่าเท่านั้นมาดพอใส่ทันที สวัสดีพ่อจำนง สวัสดีแม่จำเนียนเจ้ามียังจนนานบาน แม่งเกิดอีหยังขึ้นกับขอบขั้วจังหายจม ไม่ลูกให้เต้าเงินสิเขากะแลนหนี้สมพ่อละเด้อมันจังบ่รวยน้ำบานน้ำเมืองเพิ่นจัง
วนบานแล้วเถ่า
จมข่อยก็จมให้ลูกข่อยไปตัวมันยากตายอย่างนั้นข่อย
ไม่หยังก่อ
ข่อยลืมข้าวไป สวัสดีครับพ่อกำนันแม่กำนันไปจังไหนมาจังไหนเนาะอุปาทพ่อกำนันมาแต่งโตโก้เถอะยัดในอิงติ่งป่านสิบ่ขี่แต่ สิไปเรียกตั้งมืออื่นติพ่อ
ปฏิโท พอจำนงแม่จำเนียนเจ้าสร้างกล้าถามคำนี้เอาความขึ้นมาจากไส เหตุถามอีลีเนี่ยทองแม่นเอามาจากสมองหรือว่าหูขี่ล่ะเหรอ
ก็บอกคักบอกแน่แต่บัด
ตอบตรงๆมาทวงหนี้
มาทวงหนี้
เป็นหนี้คนจำได้บอสมพ่อแม่จังบ่ใส่จนทางคอยได้ไล่ทวง เจ้ารู้บ่ว่าตอนนี้ทางต้นทางปลายน่ะนะ500,000 บาทจ่ายมาเดี๋ยวนี้
500,000 บาท ว้าย ยายกับตาเอาไปเล่นไฮโลแท้
ว้ายมันบ่แม่นเรื่องของเด็กน้อยเดี๋ยวนี้
อย่ามาหนีเบิ่งกันอีหลากันเลย
พ่อกำนันแม่กำนันอย่าว่าแต่400,000 500,000ต่อ50 บาทกับพ่อติดทวงได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย มาย่ำใดกับบ่ได้แจ็คเทือเงินนั่น
หัวปากไว้เลยพ่อจำนงแม่จำเนียน เมื่อนี้คอยตั้งใจมาท่วงหนีคักล่ะ มื้อนี้ถ้าบ่มีมาคืน ข้อยสิยึดเฮือนหลังนี้ ตีมูลค่าแสนเดียว อีก 400,000 ไปคุยกันอยู่โรงพัก ให้เรื่องจบอยู่ตรงนั้น ได้ยินบ่
ไปได้เฒ่า โรงพัก ผมบ่อยาก
จะฟ้าวไปเถาะ โรงพักเพิ่นปิดอยู่
พ่อกำนันแม่กำนันจ๋า งามตาขอไว้ก่อนสิได้บ่
ขออีกแล้วเฒ่า
ตอนนี้งามตาบ่สิมีเงินเก็บที่ไปหารับจ้างมาจ้า
เงินเก็บเฮาก็มี
เอาไว้เฒ่า
เอามานี่
กำตดดีกว่ากำขี้ เชื่อข้อยเนี่ย
กำขี้ดีกว่ากำตด
เอ้ย ว่าสิว่าจังซั่นกูฟ้าว
พ่อครับแม่ครับ พ่อบ่เฮ็ดแบบนี้บ่ได้ติครับพ่อ เป็นตาลิโตนเอื้อยเพิ่น พ่อบ่ลิโตนครอบครัวเพิ่นจักหน่อยเลยติครับพ่อ
มึงหุบปากไปเลยภูมิ คำกะลิโตนครอบครัวเขา สองคำกะลิโตนครอบครัวเขา
แม่นแล้ว
มึงบ่ลิโตนพ่อกับแม่มึงเลยติฮะ
คือสิเหลือโตนพ่อ
มึงรู้บ่ว่าซุมื้อที่กูได้เป็นกำนันนี่ กูลงทุนเบิดจักแสน เอาเงินไปจ้างพี่จ้างน้องกูนี่ มากาคะแนนเสียงกูนี่ฮะ
ชื่อเสียงเขา
ความลับเจ้าเปิดเผยเขาหัวขวัญอยู่บุญ
เฮ้ย หัวหาพองบ่อีแม่ง อีงูเห่าผี
พ่อกำนันแม่กำนัน ส่วนที่เหลือ งามตาขอผัดไปอีกจัก 2 ปีได้บ่จ้า
เฮ้ย เฒ่า 2 ปี
แล้วแต่เจ้าได้เฒ่า มาสูน
2 ปีดอกจ้าแม่
เอา เหลียวเบิ่งหน้าตาแล้วก็เป็นตาลิโตนซาดอยู่ดอก แม่ก็บ่แม่นคนใจร้ายใจดำปานนั้น เอ้า 2 ปีก็ 2 ปี แต่ว่างามตากับคมสันนั่น ผัดนัดแม่แล้ว ห้ามผิดนัดอีก เข้าใจบ่
ขอบคุณหลายๆ จ้าแม่กำนัน
พ่อกำนันแม่กำนัน เอาคือจัง